เกษตรจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำทีมเกษตรกรนะครับได้ลงพื้นที่ไปจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์วิเคราะห์และติดตามสถานการณ์การปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งครับ นางสาววรภาปันตะเกษตรจังหวัดลพบุรีพร้อมทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปยังแปลงปลูกพืชของนายไพวันแจ่มแจ้งตำบลดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีเพื่อจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างองค์ความรู้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสมในช่วงฤดูแล้งตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้เกษตรกรมีรายได้พอเพียงในการเลี้ยงชีพและครอบครัวโดยการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรมีความรู้สามารถปลูกพืชใช้น้ำน้อยที่มีศักยภาพสร้างความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม สำหรับพื้นที่การเกษตรของอำเภอหนองม่วงประมาณ สองแสนแปดหมื่น ไร่มีการปลูกพืชเศรษฐกิจได้แก่มันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยโรงงานและข้าวนอกจากนี้เกษตรกรยังมีการปลูกพืชฤดูแล้งเพื่อเป็นรายได้เสริมโดยนายไพวันแจ่มแจ้งเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมเปิดเผยว่าตนและครอบครัวปลูกแตงโมในพื้นที่ตำบลดงดินแดงจำนวนสามไร่มีต้นทุนไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทให้ผลผลิตไร่ละ สี่พัน กิโลกรัมราคาจำหน่ายเฉลี่ยกิโลกรัมละห้าบาทมีรายได้ไร่ละ สองหมื่น บาทกำไรสุทธิไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับโดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงไร่โดยใช้แนวทางในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรของตนโดยการตกลงราคาที่พอใจครับมีการวางแผนการผลิตจำนวนพื้นที่พันธุ์ที่ตลาดนิยมผลผลิตมีคุณภาพและปลอดภัยจึงทำให้แตงโมในไร่ของตนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการจำหน่ายครับ